สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ รวมถึงแฟนๆรายการ FoodTravel.tv ค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูข้าวผัดผงกะหรี่ไก่กันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ รสชาติดี แต่ว่าเครื่องเนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นไปชมกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมจะต้องเตรียมข้าวสวยค่ะ หอมใหญ่ แครอท เนื้อสันในไก่นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว เนยจืด ลูกเกด ถั่วลันเตา พริกไทยป่น กระเทียมสับละเอียด ผงขมิ้น ผงกะหรี่ และสุดท้ายคือน้ำตาลทรายค่ะ วิธีทำนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมในส่วนของการหั่นผักต่างๆนะคะ วันนี้เล็กจะใช้หอมใหญ่แค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าปริมาณที่เราเสิร์ฟเนี่ยประมาณ 2-3 ท่านเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องนำมาหั่นเต๋านะคะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็ต้องมาเตรียมในส่วนของแครอทนะคะ วันนี้เล็กใช้แครอทประมาณ 50 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ก็พอปอกเปลือกนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องมาหั่นเต๋าเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หอมใหญ่และแครอทนะคะ ที่หั่นเต๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาเตรียมในส่วนของเนื้อไก่นะคะ วันนี้เล็กใช้เป็นเนื้อสันในนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะต้องไม่มีหนังแบบนี้นะคะ จากนั้นหั่นเป็นเส้นยาวนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะ สำหรับเนื้อไก่นะคะ เราจะหั่นเต๋าให้มีขนาดใหญ่ซะหน่อยนะคะ ประมาณนิ้วคูณนิ้วนะคะไม่เล็กมากจนเกินไป เพราะว่าเวลาที่เรานำไปผัดนะคะ เนื้อไก่เขาจะหดตัวลงอีกค่ะ เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไปผัดในกระทะกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็ใส่เนยจืดลงไปนะคะ รอให้เนยนะคะ เริ่มละลายค่ะ
เสร็จก่อน
พอเนยเริ่มละลายดีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เติมกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้พอหอมนะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมเนื้อไก่นะคะ รวมถึงแครอทลงไปค่ะ แครอทนะคะค่อนข้างที่จะสุกได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะผัดพร้อมกับเนื้อไก่แบบนี้ค่ะ จะได้สุกพร้อมๆกัน ตอนนี้นะคะ เนื้อไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กจะเติมในส่วนของหอมใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วลันเตานะคะ ลูกเกดค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเนื้อไก่นะคะ ให้เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ หรือกระทั่งลูกเกดนะคะ จะใช้เป็นลูกเกดแบบสีดำก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมที่เราผัดเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เริ่มเติมในส่วนของผงขมิ้นนะคะ ลงไป ตามด้วยผงกะหรี่ค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไป ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาวค่ะ และน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมข้าวลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เครื่องทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เติมข้าวลงไปค่ะ ในการผัดข้าวนะคะ อย่าลืมที่จะต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยข้าวก็จะเละได้นะคะ เราต้องการผัดให้ข้าวเนี่ยเขาแห้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ไฟแรงค่ะ สำหรับข้าวที่นำมาผัดนะคะ เล็กแนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ หรือว่าข้าวเสาไห้นะคะ เพราะว่าเม็ดข้าวนี่เขาจะเรียงเม็ดได้สวยกว่านะคะ แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้เราผัดนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มแห้งแล้วก็ข้าวเนี่ยนะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจากผงขมิ้นแล้วก็ผงกะหรี่ดีแล้วแบบนี้ค่ะ โอเค คุณผู้ชมเตรียมจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับข้าวผัดผงกะหรี่ไก่ของเรานะคะ วันนี้เล็กจะเสิร์ฟในถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยทรงสูงที่เวลาที่เราโปะข้าวออกมาแล้วเนี่ยก็จะดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องกดให้แน่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกดไม่แน่นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมนำถ้วยออกมาแล้วข้าวก็จะแตกนะคะ มันก็จะไม่อยู่เป็นรูปทรงเหมือนที่เราทำตอนนี้แล้วค่ะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ foodtravel.tv นะคะ มีการลงรายละเอียดอัตราส่วนต่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำออกมาเหมือนกับที่เล็กทำแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ข้าวของเราก็แน่นดีแล้วนะคะ แล้วก็จะเติมนะคะด้วยแตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้อาหารน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของข้าวผัดผงกะหรี่ไก่นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบนี้ละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับพวงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ